สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกที่ผมเจอมากับตัว เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เองครับ ผมได้รับมอบหมายจากบริษัทให้ไปสำรวจพื้นที่ป่าชายแดนสระแก้ว เพื่อทำรายงานความเป็นไปได้ในการสร้างรีสอร์ทเชิงอนุรักษ์ ฟังดูดีใช่ไหมล่ะครับ แต่หารู้ไม่ว่า ที่นี่มันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็น ผมเดินทางไปถึงหมู่บ้านชายแดนแห่งหนึ่งในช่วงบ่ายแก่ๆ บรรยากาศมันแปลกๆตั้งแต่แรกแล้วครับ ชาวบ้านดูหวาดระแวง ถามอะไรก็ตอบแบบเสียไม่ได้ เหมือนไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับคนนอกอย่างผม ผมพักที่บ้านพักเล็กๆ ที่ทางบริษัทติดต่อไว้ให้ คืนแรกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมนอนหลับสบายดี แต่คืนที่สองสิครับ เริ่มต้นความสยองขวัญของจริง ผมจำได้ว่าตอนนั้นประมาณตีสอง ผมสะดุ้งตื่นเพราะเสียงหมาหอนโหยหวน มันหอนแบบผิดปกติ หอนยาวๆ แล้วก็เงียบไป แล้วก็หอนใหม่ ผมลุกขึ้นมามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเงาตะคุ่มคุ่มเคลื่อนไหวอยู่ตามชายป่า แต่ด้วยความที่มันมืดมาก ผมก็มองไม่ชัด ผมพยายามข่มตาให้หลับ แต่ก็ทำไม่ได้ เสียงหมาหอนยังคงดังต่อเนื่อง จนกระทั่ง ผมได้ยินเสียงอื่นแทรกเข้ามา เสียงนั้นมันเป็นเสียงร้อง เสียงร้องที่เหมือนคนกำลังทรมาน เจ็บปวด แผดร้องออกมาอย่างสุดเสียง มันเป็นเสียงที่ผมไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน เวรแล้ว เสียงอะไรวะนั่น ผมพึมพำกับตัวเอง ใจเริ่มเต้นแรง ผมตัดสินใจโทรศัพท์หาผู้ใหญ่บ้าน เอ่อ สวัสดีครับผู้ใหญ่ ผมได้ยินเสียงแปลกๆในป่า เสียงเหมือนคนร้องโหยหวน ไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ ปลายสายเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านจะตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ คุณได้ยินเสียงอะไรเหรอคุณ อย่าไปสนใจมันเลยนะคุณ พักผ่อนเถอะ แต่ว่าผมยังไม่ทันได้พูดจบ ผู้ใหญ่บ้านก็รีบตัดสายไป ผมรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเลยครับ คืนนั้นทั้งคืนผมไม่ได้นอนเลยครับ ผมนั่งฟังเสียงร้องโหยหวนนั้นจนถึงเช้า พอฟ้าเริ่มสาง ผมก็ตัดสินใจออกไปสำรวจ ผมเดินเข้าไปในป่าตามทิศทางที่ได้ยินเสียงเมื่อคืน ยิ่งเดินลึกเข้าไป บรรยากาศก็ยิ่งวังเวง ต้นไม้สูงใหญ่บดบังแสงอาทิตย์จนแทบจะมืดมิด แล้วผมก็เจอกับสิ่งที่ทำให้ผมแทบช็อก ผมเจอศาลเพียงตาเก่าๆ ตั้งอยู่กลางป่า รอบๆศาลเต็มไปด้วยของเซ่นไหว้ที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานานแล้ว และที่สำคัญ ผมเห็นร่องรอยของการเผาไหม้รอบๆศาล ตอนนั้นเองที่ผมได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆข้างหู ปล่อย ปล่อยข้า ผมรีบหันไปมองรอบตัว แต่ก็ไม่เห็นใครเลย ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว ผมรีบวิ่งออกจากป่าทันที ผมกลับไปที่หมู่บ้าน เก็บข้าวของแล้วรีบขับรถออกมาจากที่นั่นทันที ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมเจอคืออะไร แต่ผมรู้ว่าที่นั่นมันมีอะไรบางอย่างที่น่ากลัวมากขึ้น หลังจากนั้นผมได้สืบหาข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่นั้นจากคนเก่าแก่ในหมู่บ้านข้างเคียง พวกเขาเล่าว่าเมื่อก่อนบริเวณนั้นเคยเป็นวัดเก่าแก่ แต่เกิดสงครามทำให้วัดถูกทิ้งร้าง และมีเรื่องเล่าขานว่ามีเปรตตนหนึ่งวนเวียนอยู่ในป่าแถวนั้น เปรตตนนั้นถูกเผาทั้งเป็นเพราะทำผิดศีลอย่างร้ายแรง เสียงร้องโหยหวนที่ผมได้ยิน อาจจะเป็นเสียงของเปรตตนนั้นก็ได้ จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่กล้ากลับไปที่สระแก้วอีกเลยครับ และทุกครั้งที่ผมนึกถึงเสียงร้องโหยหวนนั้น ผมก็ยังคงรู้สึกขนลุกไม่หาย ถ้าคุณยังไม่หายขนลุก อย่าลืมกดติดตามขนลุก thailand แล้วพบกันใหม่ในความมืดตอนหน้า